สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทู เหมียว Gaming Channel เนาะกลับมาพบกันอีกครั้งเนาะกับเกมนี้ Teamfight Manager เออ ก็จริงๆผมเล่นไปแล้วแหละ อันนี้เป็นซีซั่นที่สองหรือสามนะไม่แน่ใจ ก็เราจะได้รับบทเป็นคนคุมทีมเนาะ เออเขาจะจัดการทีมได้ว่าจะให้ทีมซ้อมแบบไหน ก็จริงๆมันจะคล้ายๆ MOBA แต่เป็น deathmatch อะ เออก็โอเคนะ ค่อนข้าง ถือว่าเล่นได้ชิวๆเรื่อยๆ อืม อันนี้ก็ให้เขาฝึกนะว่าเราจะเลือกให้เขาฝึกอะไร อืม มานี่ โอเค อ่ะ แล้วเราก็จะดู win rate ได้ว่า เฮ้ย เออ เป็นไง อ๋อ อันนี้มันยังไม่เปิด <laughs> ฤดูกาลนะ มันก็เลยยังไม่รู้ว่าตัวไหนที่มัน โอ พี เนาะ ก็จะมีแบบการนงการ nerf เนี่ยเหมือนการเล่นปกติเลย เออ อันนี้น่าจะเป็นช่วง off season กำลังจะขึ้นซีซั่นต่อไปดูเนาะ อ่ะ หาเงินก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ เราต้องหาวิธีหาตังค์ เรียบร้อย fail อ่ะ ก็หาตังค์ไปเรื่อยๆ รอเปิดฤดูกาล โอเค ไป เดี๋ยวดู อยู่ไหนนะ อ่ะ จบแล้วผมหา สเก็ตด้วนไม่เจอ นี่ไง เออ เป็นช่วง ซื้อ ซื้อตัวเนาะ แต่เราไม่มีตังค์ละ <laughs> ก็คงจะลุยเลยแล้วกัน เอ๊ะ หรือ หรือมีตังค์นะ ดูแป๊บ อืม จริงๆก็มีตังค์อยู่นะ เซมิโปลี ไปก่อนแล้วกัน อ่า จบละ ก็เมื่อกี้เรา เราหาเงินด้วยการ stream ใช่ไหม ก็ นักแข่งเราก็บ่นนะแบบ เฮ้ย เหนื่อย จบละ เปกาซอสใช่ไหม โอ้ stat โทนนี้น้อยมากเลยอะ อ่า แต่ว่าฝึกมันก็จะเสียตังค์เนาะ เพราะผมหาตังค์เรื่อยๆเลยอะ หาเรื่อยๆแล้ว ก็เปลี่ยนไปกดคนที่ไม่บ่นแทน ก็คือคนนี้ Reaper เออ โอเค ผมลองจ้างอีกคนหนึ่งแล้วกัน ลองหาคนเพิ่มเนาะ ไป ลุย ทันไหมเนี่ย อ่า อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์เนาะว่าเราจะเอาใครเป็นสปอนเซอร์ <laughs> ดูชื่อแต่ละอัน อินสตากิโลกรัม <laughs> วอส อันนี้ได้จะ วอส หรือเปล่า Link up ที่ Link in เนาะ Google เออประมาณนี้ แต่ละอันก็จะให้ reward ไม่เหมือนกันเนาะ เราเอากลางๆก็พอ ครั้งที่ซีซั่นที่แล้วผมไม่ได้นะ เพราะว่าทำไม่ถึง อันนี้ต้องใช้นินจาพีเทส อืม อันนี้สิบเอ็ดวิน พันเก้า สักสองพันได้ไหม ชนะสี่ตาติด น่าจะได้ปะ เอาบอดี้บุ๊กแล้วไป เหมือนเดิมฮะ หาตังไป มันก็จะมีระบบอัปเกรดแคมป์เนาะ เออ เล่นไปเริ่มก็จะอัปเกรดได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ขอ stream ก่อน หาตังค์ก่อน โอเค เนี่ย มันก็จะมี นี่ Improve Facility ก็จะอัปเกรดได้ เออ นี่แหละ เรายังไม่ค่อยได้อัปเกรดอะไร เพราะตังค์ไม่มี อย่างที่บอก ไป แรกๆน่าเบื่อนิด ช่วง off season เนาะ เดี๋ยวจะเข้าซีซั่นละ โอเค เรา recruitment เจอคนละ Release แหม stat น้อยจัง แต่เราต้องเอาปะวะ เรามีกี่คนนะเนี่ย มีแค่สามคนเหรอ เหมือนมันจะต้องสี่แล้วปะ เอามาก่อนก็ได้ โอเค หาตังค์ต่อ โอเค เมื่อกี้ได้ตังค์เยอะ เราฉีกไปฝึกบ้าง ฝึกคนนี้ โอ้โห แค่นิดนึง โอเค ไป มา เปิดซีซั่นละ Semi-Pro League อืม ต้องมีสี่คนจริงๆด้วย อย่างน้อยสี่คน คนเกือบไม่พอแล้วนะ โอเค Training อืม โอเค คือ คืองี้ เออ อธิบายตรงนี้นิดนึงเนาะ มันจะมี stat พื้นฐานก็คือ Attack กับ Defense แล้วก็จะมีความถนัดฮีโร่ เออ ก็อยู่ข้างล่างนี้เนาะ เออ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษนะ ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นนี้ นี่เห็นไหม ก็จะตีทะลุเกาะได้สิบ เออ คนนี้ก็จะตีไวสิบเปอร์เซ็นต์ สองคนนี้ก็ไม่มีอะไร ไป ลุย คือจริงๆ ผมเป็น manager ใช่ไหม แต่ในมุมมองผมผมว่ามันเหมือนกับเราเล่นเป็นโค้ชมากกว่า เพราะว่าเราอะต้องเป็นคน draft เออ ไป ก็จะมี hero pool ตรงกลางเนาะ แน่ดูชื่อทีมผม แอล อี ดี Gaming <laughs> ถ้าถ้าติดการในวงการ e-sport น่าจะน่าจะเคยได้ยินเนาะ จริงๆไม่ใช่ แอล อี ดี นะ L แอล จี พี ป่ะ เออ นั่นแหละ เฮ้ย มา draft กัน อันนี้เลือกแบนก่อน แบนตัวแรกจะแบนอะไรดี ผมกะจะแบนตัวที่มัน toxic หน่อยก็คือตัวนี้ ตัวนี้ยิงแรงมาก แล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือ โอ้โห อึดจัดๆ แล้วก็แบนอีกตัวหนึ่ง แบนอีกตัวหนึ่งเหรอ นี่แหละ อยากลองเล่นตัวนี้ดู ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ เดวิลเนี่ย อ่า นี่เราเลือกแล้ว จะเอาตัวไหนดี เหลือตัวยิงไกลหลายตัว ได้อยู่ ลองดู กด Shield Bearer ไปตัวแท้งนะ แล้วก็ชายไมเดน อืม ตัวแท้งเรามีไหมเนี่ย เราเอาพีทก็ได้ อ๋อ เลือกสองตัวสุดท้าย แล้วเราก็เอามองแล้วกัน อีกตัวหนึ่ง หรือเล่น assassin สองตัวดีนะ ดูความถนัดก่อน อ๋อ มีเวทไฟอยู่ แต่ถ้าเขากด นินจามาจะลำบากนิดนึง อืม ได้อยู่อะ ไม่เป็นไร กดนินจามาได้เลย ใช่ปะไม่ใช่ฮะ ไปก็ขอจัดตัวก่อน ก็ตัวนี้ไว้นี่ นี่เนาะ จะได้บวก stat เพิ่มไป บวกความถนัด พีทมีใครถนัดไหม ไม่มี เดวิลล่ะ อันนี้มีเจาะเกาะเนาะ มองไม่มี ดูก่อน จัดอะไร ก็ ตำแหน่งการยืน ยืนห่างๆหน่อย แล้วก็ใช้ ulti พร้อมๆกัน ไป นี่แหละ เราจะเป็นเหมือน คล้ายๆอะไร คล้ายๆโค้ดมากกว่า ถ้าถามผมเนาะ เฮ้ย assassin ทำไมมัน ซัดอย่างนั้นเลยอะ เออ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว สามศูนย์แล้ว เฮ้ย น้ำอยู่ น้ำอยู่ โอ้ย เดวิลยิงแรงอยู่นะ แต่ตัวมันแปลกอะ เออ มันแปลกมากเลยอะ รู้สึกว่าเป็นเดอะแบกเลยเนี่ย นี่มัน warp ไปทั่วนะ <laughs> ผมไม่รู้ skill มันคืออะไรนะ เนี่ย warp ไปทั่วเลย ซะเลยเนี่ย ให้ชนะเฉยว่ะ เฮ้ย แมวอย่าตาย เออ ชนะตาแรก ประมาณนี้ แข่งกันที่การ draft เนาะเกมนี้ เรามีแค่สี่คนอะเราก็ต้องเอา สี่คนนี้แหละ ไป อืม นี่ก็จะเปลี่ยนคน draft เนาะ ฝั่งคอมก็จะเริ่ม draft ก่อน ผมไม่ชอบตัวไหนในนี้หรอ ไม่อยากเจอ Knight แฮะ sniper ก็ไม่อยากเจอแฮะ ผมไม่อยากเจอ Berserker โอเค เขาเอาตัวนี้มาละ เราได้เลือกก่อนสองตัวใช่ไหม งั้นผมกดเป็น Knight กับ Priest แล้วกัน โอเค Knight กับ Priest อ่ะ เอาพีมา เจอผีนะ มีไอเมดด้วย ถ้านินจาโดนแช่แข็งจะลำบาก อันนี้ไม่ได้ตีหมู่ เอาไปฮิวเดี๋ยว เน้นตัวนี้เกิดเนาะ เออ ลืมบอกไปแล้ว แต่ตัวก็จะมี skill skill เนาะ เออ ผมไม่เล่าให้ฟังเลยนะ จบละ โอเค นี้ อ่า ประมาณนี้ stat เราแพ้ไหม stat เราเหลือๆ ลองดูฮะ ผีจะเป็นตัวที่แปลกหน่อยนะ เพราะว่าจะเก่งขึ้นถ้าได้ last shot แต่จะไม่มี ulti เออ เนี่ยมีสาม stack แล้วเนาะ สี่ stack ละ จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย เขาใช้ ulti แล้ว นะ เราใช้มั่ง เหมือนเราตามอยู่เลยฮะ Devil โหดนะ ผมว่า ไม่สู้ผีเรา ผีเราโหดกว่า นำอยู่นะ นำอยู่ก็บ้าแล้ว นำอยู่วะสิบ นิดเดียว โอ้โห เรียบร้อย แหมแพ้ตัวเดียว เราดับ <laughs> ไก่แน่เลยงี้ เออ แต่ก็พอรู้แล้วนะว่า อืม ผมว่า Devil อะโกง ตัวหนึ่งเลย One to ban Berserk แล้วกัน มา Devil มาตัวแรก ชายเมเดนเหรอ Pyromancer เฮ้ย ลืมกดพีท โอเค มีตัวทำ damage แล้วก็คือ Devil ใช่ไหม งั้น แต่ผมกดนินจาได้เนี่ย ผมกดนินจาเดี๋ยว นินจาให้ วันนี้เล่น Devil ก็ตัวนี้แหละ ไป แพ้ปะเนี่ย ไงนินจาฟันแรงมาก บอกเลย โอเค นินจาแบกอยู่นะ โอเค ชิวเขาล้มแล้ว อ่า เปลี่ยนร่างแล้ว สบาย สบายปะวะ ไม่ค่อยสบายฮะ เราใช้ skill แปลกๆนะ นินจาแบกอยู่ โอเค ชนะอยู่ เนี่ย สบาย อืม จบแมตช์ก็จะได้เงินเนาะ แล้วก็ได้ของไปคราฟของด้วย ประมาณนี้ คราฟของก่อน อืม คราฟอะไรดี ขอดูแชมเปี้ยนก่อน เดวิล win rate สูงมาก สูงจนแบบ อืม หลักๆก็จะเป็น อืม เป็นตัวบนๆซะมากเนาะ ก็จะเป็น Devilพีท แล้วก็ Shield Bearer นะ โอเค ผมจะได้ฝึก squad ผม ก็อันนี้ train ใหม่ก่อน ตัวนี้น่าเป็น คนเล่น Assassin อยู่แล้ว อ่ะ โอเค เอา Assassin ตัวใหม่มา Reaper ตัวนี้วิ่งไวใช่ไหม สองตัวนี้เอาอะไรดีอะ support ไปก่อนแล้วกัน ก็ Warrior สักตัว โอเค ไป วันที่สองเถอะ โอเค โอ้โห หัวทิ่มหมดเลย บวกสิครับ โฟร์ เค Gaming แบนตัวอะไรดี เหมือนเดิม แบนสไนก่อน แล้วก็แบนอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องแบน Berserker อยากใช้อะไร อยากใช้ Devil ครับ เลือกไพโลไปกับพีท เพราะฉะนั้น อืม เราควรจะเอา ชิลแบลเลอร์ ชายไมเดน แล้วก็ อืม กดนินจาได้เนี่ย นินจากัน โอเค นี้เล่นชิลแบลเลอร์ นี้เล่นชายไมเดน น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค โอ้โห นินจาล่วงอย่างไว ได้อยู่นะ นินจาเราแบกเยอะ ห้าศพแล้ว สบายสบาย ก็คือ สั้นๆก็คือ Devil มันยังโกงอยู่นี่เอง <laughs> พลิก Devil ได้ก็ชนะเลยนะ แล้วเราค่อยดาบตัว ให้มันเล่นเข้ากับ Devil เอาเนาะ ก็ประมาณนี้นะเกมนี้จะเน้นที่การ draft ซะมากกว่า ก็ค่อนข้างชอบนะ ค่อนข้างชอบไอเดีย แต่ว่ารู้สึกว่า ยังไม่คุ้มที่จะซื้อตอนนี้ เพราะเหมือนกับว่า เกมมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ช่วง off season นี่มันแบบแทบไม่มีอะไรให้ทำเลยอะ มันก็จะแปลกๆหน่อย เนี่ยแล้วฉากนี้ไม่รู้จะมีทำไมนะ นึกภาพออกปะ คือก็ตัดไปเลยก็ได้ ไม่เห็นต้องมีแอนิเมชันแบบเมื่อกี้เลยอะ เออ แต่โดยรวมถือว่า execution ใช้ได้ มาอีกสักตา แบนอะไร ก็ แบน Devil ครับ Snipe กับ Berserk ไม่อยากเจอตัวไหน Snipe แล้วกัน Snipe ยิงแรงมาก บอกเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ pick มาจะจะ pick ให้ดู แต่ว่าเออมันยิงแรงมาก นี้กับพีทโอเค นี้จะเป็นเราไม่ได้ดาบตัวที่เราถนัดแล้วนะ เอาอะไรดีอะ Pyromancer ก็ไม่เลวนะ Pyromancer เหรอ เจอนินจาแน่เลย โอ้เขาเอา Knight ไปวะ เจอนินจาจริงๆด้วย ทีมเขาไม่มีตัวฮิลเลย สวอตแมนเหรอ ยากแฮะ นินจานี่ เลฟไพโรเมนเซอร์รัวๆแน่นอน อืม โอ้แต่เรามีพีทอยู่นี่ เรามีพีทอยู่ เดี๋ยวอาจจะต้องยืนใกล้ๆกันหน่อย โอเค จัดทีมก่อน อืม โห ดาบเราดูแอควาดมาก เหมือนทีมไม่ค่อยครบยังไงไม่รู้ โดนนินจาเล่นจริงด้วย อืมเขาใช้อันติก่อนนะ เฟิร์นได้ไหมเนี่ย เน้นความถึก สวย สามตัว โอ้โห อันติเราไม่ได้ใช้งานเลยงี้ จบแล้ว เซอร์เกอร์ซับหน่อย สูสีอยู่ สูสีเหรอ ไม่นะ เอานินจาให้ลง เออ ได้อยู่ ได้อยู่ชนะฮะ อาจจะไม่ได้ชนะเพราะดาบนะชนะเพราะตัวเราเก่งกว่า เย้ โอเค ชนะสองแมตช์ติดแล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกม เกมชื่อนะ Teamfight Manager ใช่ป่ะ Teamfight Tactics เออ น่าจะอันนั้นนะ จบแล้ว รู้ชื่ออะไร โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบเกมแบบนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะ โอเคฮะ ถ้าอยากดู part สองก็บอกกันได้นะ เพราะว่า เออ ผมว่า mechanic การ draft ของเกมเนี่ย น่าสนใจมาก แล้วก็ทุกๆจบซีซั่นเนาะ มันจะมีการ nerf การ buff ฮีโร่เหมือน เหมือนเกม MOBA ให้เราเล่นกันปกติเลย ถือว่า เออ พักหัวร้อน เอาเกมนี้เกมนี้เล่นพักหัวร้อนเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ